สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกับผมพบเอกพร ยังคงเป็นสิ่งที่น่าวิตกกังวลอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยที่วันนี้เรานอกจากจะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นถึง 2,041 รายเรายังมีผู้เสียชีวิตพุ่งพรวดเดียวกว่า 31 รายถือว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่มีการระบาดมานะครับ ขณะที่หลายจังหวัดเองก็มีการรณรงค์ให้คนใส่หน้ากากกันอย่างที่จังหวัดสงขลาครับที่วัดเลียบเจ้าอาวาสเขาขึ้นป้ายเป็นภาษาใต้ไว้เลยครับว่าให้ใส่หน้ากากใครไม่ใส่จะส่งผีไปหลอกถึงที่บ้านไปดูภาพกันครับ นี่เป็นป้ายผ้านะครับที่จะเห็นข้อความแบบนี้เขียนเป็นภาษาใต้ว่าใส่หน้ากากนั่งหางล้างมือกันทุกคนนะโยมใครไม่ปฏิบัติตามส่งผีไปหลอกที่เรือนหรือก็คือใส่หน้ากากนั่งห่างล้างมือใครไม่ปฏิบัติตามเดี๋ยวจะส่งผีไปหลอกถึงที่บ้านนั่นเองนะครับ ป้ายผ้านี้เนี่ยถูกติดไว้ที่หน้าวัดเลียบในอำเภอเมืองสงขลาติดโดยพระครูนพกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดครับทำให้ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดรวมถึงคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาพออ่านแล้วก็เข้าใจทันทีแล้วก็ต่างอมยิ้มไปตามๆกันนะครับโดยเฉพาะท่อนที่บอกว่าใครไม่ใส่หน้ากากเนี่ยเดี๋ยวพระจะส่งผีไปหลอกถึงที่บ้าน ไอเดียนี้เนี่ยทางเจ้าอาวาสบอกว่าต้องการจะให้ชาวสงขลาตื่นตัวในการป้องกันโควิด -19 จึงเขียนป้ายประชาสัมพันธ์เป็นกุศโลบายทีเล่นทีจริงที่หยอกล้อให้ญาติโยมได้กลัวต้องใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเมื่อเดินทางออกจากบ้านไปในที่สาธารณะนะครับ ส่วนภาพรวมตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่และตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้ ยังคงน่าเป็นห่วงครับคุณผู้ชมวันนี้สบครายงานว่ามีผู้ป่วยรายใหม่ 2,041 รายยอดผู้ติดเชื้อสะสม 71,025 คนเสียชีวิตวันนี้สูงถึง 31 รายนะครับรวมยอดสะสมทั้งหมด 276 ราย สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือมีผู้ป่วยที่มีอาการหนักถึง 981 คนใส่เครื่องช่วยหายใจ 278 คนกระจายอยู่ทั่วประเทศ สำหรับผู้ป่วยที่เสียชีวิตเป็นชาย 18 รายหญิง 13 รายอายุระหว่าง 31 ถึง 83 ปี แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค ยังพูดถึงการค้นหาผู้ป่วยโควิดเชิงรุกในชุมชนคลองเตยว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้นำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบรักษาแล้ว 100% โดยพบว่ามีความรุนแรงใน 3 ชุมชนมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากการระบาดระลอกเดือนเมษายนถึง 304 ราย อาศัยอยู่ในแหล่งชุมชนแออัด 193 ราย อาศัยอยู่ที่แหล่งอื่นๆเช่นคอนโดหอพัก 111 รายไปฟังเสียงคุณหมออภิสมัยผู้ช่วยโฆษกสบคครับ
ชุมชนด้วยนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ มีรายงานผู้ติดเชื้อผลตรวจเป็นบวก 304 ราย ซึ่งใน 193 รายจะค่อนข้างหนาแน่นอยู่ในพื้นที่ชุมชนแออัด และเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าในกลุ่มก้อนที่พบการติดเชื้อผลเป็นบวกนี้นะคะ ทางกทม.โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ช่วยเหลือกันนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาแล้วทั้งสิ้น 100% นะคะ และตอนนี้ได้มีการพูดคุยกันถึง 39 ชุมชนนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อหนาแน่นอยู่ที่ 3 ชุมชนหลักนะคะ
ส่วน 5 จังหวัดแรกที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงที่สุดอันดับที่ 1 ยังคงเป็นกรุงเทพนะครับ 675 ราย สะสมตอนนี้ 13,958 ราย ตามมาด้วยอันดับ 2 นนทบุรีครับ 277 ราย สะสมคือ 2,141 ราย อันดับที่ 3 สมุทรปราการ 161 ราย สะสม 2,167 ราย อันดับที่ 4 ชลบุรี 153 ราย สะสม 2,762 ราย และ 5 สุราษฎร์ธานี 69 ราย สะสม 822 ราย ขณะเดียวกันวันนี้นายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่โกดังสเตเดียมของการท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือว่ากทท.และที่วัดสะพานเพื่อดูความเหมาะสมในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามสำหรับดูแลผู้ป่วยโควิด โดยมีผู้แทนหน่วยงานจากกระทรวงกลาโหมสาธารณสุขและกทม.ไปร่วมตรวจสถานที่ที่โกดังสเตเดียมด้วย จากนั้นได้มีการประชุมเพื่อวางแผนการตั้งโรงพยาบาลสนามมีข้อสรุปเบื้องต้นในระยะเร่งด่วนให้ใช้พื้นที่วัดสะพานเป็นโรงพยาบาลสนามซึ่งขณะนี้รองรับได้ 100 เตียง และมอบหมายให้หน่วยงานสาธารณสุขเร่งประเมินถึงความเหมาะสมของสถานที่อาคารโกดังสเตเดียมนี้ ขณะเดียวกันวันนี้กระทรวงสาธารณสุขสรุปมีผู้ลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนโควิด -19 ผ่านหมอพร้อมจำนวน 611,277 คนแล้วนะครับแบ่งเป็นลงทะเบียนผ่านไลน์หมอพร้อม 438,247 คนและผ่านแอปพลิเคชัน 173,030 คนนี่เป็นข้อมูลตอนช่วงบ่าย 2 โมงครึ่งที่ผ่านมาครับ ขณะที่ตอน 7 โมงเช้าเพจหมอพร้อมได้ขอแจ้งปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวเพื่อทำการอัปเดตเวอร์ชัน Line OA จาก 2.1 เป็น 2.2 แล้วตอน 11 โมงก็กลับมาให้ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวเลขรายวันที่เราเห็นแบบนี้คุณผู้ชมครับอาจจะไม่ได้ลงกันง่ายๆนะครับเพราะว่ามีความคิดเห็นของคุณหมอที่มองว่า 3 อาทิตย์หลังจากนี้เราอาจจะเห็นสถานการณ์การระบาดที่มีตัวเลขพุ่งสูงขึ้น ขณะที่การวัดประสิทธิภาพวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกปรากฏว่าฉีดไปแล้วสร้างภูมิคุ้มกันถึง 96.7% ทำให้มีความเห็นจากคุณหมอว่าเราควรจะเร่งปูพรมฉีดให้เร็วที่สุดครับ นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ Facebook เช้าวันนี้นะครับเกี่ยวกับการศึกษาภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นหลังฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกในคนไทยที่ทางศูนย์ได้ทำการศึกษากลุ่มตัวอย่าง 61 คน พบว่าภูมิต้านทานที่ตรวจพบมีการตอบสนองตรวจวัดภูมิต้านทานได้ถึง 96.7% ครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการตรวจวัดภูมิต้านทานในผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วก็หายจากการติดเชื้อแล้วเป็นระยะเวลา 4-8 สัปดาห์พบว่ามีภูมิต้านทาน 92.4% หมายความว่าการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกสร้างภูมิคุ้มกันได้มากกว่าคนที่ติดโควิดแล้วหาย และพบว่าระบบภูมิต้านทานในเพศหญิงจะสูงกว่าเพศชายและคนที่อายุน้อยกว่า 60 ปีจะมีภูมิต้านทานสูงกว่าคนที่อายุมากกว่า 60 ปี ขณะนี้กำลังรอวิเคราะห์ข้อมูลที่มีจำนวนมากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะตรวจเลือดหาภูมิต้านทานก่อนฉีดเข็มที่ 2 อีก 1 ครั้ง รวมถึงหลังฉีดเข็มที่ 2 แล้ว 1 เดือนภูมิต้านทานน่าจะมีระดับสูงมากและอยู่ได้นาน คุณหมอยงอธิบายว่าจากข้อมูลพอสรุปได้ว่าแม้จะฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเพียงเข็มเดียวก็พบว่าระดับภูมิต้านทานที่ตรวจได้เนี่ยเป็นระดับที่น่าพึงพอใจ จึงแนะนำว่าการปูพรมฉีดเข็มเดียวควรทำไปก่อนนะครับให้ได้ประชากรให้ได้มากที่สุดใช้แอสตราเซเนกานี่แหละแบบนี้จะได้ประโยชน์สูงสุดแล้วตามมาด้วยการกระตุ้นอีก 10-12 สัปดาห์ต่อมาหรือว่านานกว่านั้น หมายความว่าในช่วง 3 เดือนแรกน่าจะเป็นการปูพรมฉีดวัคซีนหากฉีดได้เดือนละ 10 ล้านคนก็สามารถปูพรมไปได้ถึง 30 ล้านคน หลังจากนั้นก็ตามด้วยการกระตุ้นรวมทั้งฉีดรายใหม่เพิ่มขึ้นด้วยก็จะได้เป้าหมายอย่างรวดเร็ว และถ้ามีวัคซีนชนิดอื่นมาเสริมด้วยแล้วก็จะยิ่งทำให้การฉีดวัคซีนกับประชาชนหมู่มากประสบผลสำเร็จเร็วยิ่งขึ้นด้วย ทางด้านนายแพทย์ธีระวรธนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ Facebook ถึงสถานการณ์การระบาดของไทยโดยย้ำเตือนว่าจำนวนผู้ติดเชื้ออาจจะพุ่งสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ 1-3 ในเดือนนี้ หากเป็นไปตามลักษณะระลอก 3 ของต่างประเทศ โดยแหล่งที่เสี่ยงมากก็คือขนส่งสาธารณะที่ทำงานและที่พักอาศัยทั้งแบบบ้านเรือนหอพักแฟลตอพาร์ตเมนต์คอนโดและชุมชนแออัด นอกจากนี้ยังพูดถึงการพบเชื้อในเคสเด็กและเคสผู้พิการที่เพิ่มสูงขึ้นจึงควรต้องร่วมกันจัดระบบการดูแลโดยต้องเน้นเรื่องการป้องกันและการเฝ้าระวังการติดเชื้อและการแพร่เชื้อให้ดีครับ ท่ามกลางตัวเลขที่สูงขึ้นรายวันแบบนี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าหนึ่งในคนที่รอดก็คือนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับหลังจากที่นายสมศักดิ์ไปกินข้าวไปสังสรรค์กับเพื่อนที่จังหวัดสุโขทัยช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาแล้วคลัสเตอร์นี้มีผู้ติดเชื้อไปแล้วถึง55ราย วันนี้เป็นวันแรกที่นายสมศักดิ์กลับไปทำงานที่กระทรวงครับหลังจากกักตัวมาแล้ว14วันแล้วไปตรวจรอบที่2มาแล้วผลเป็นลบไม่ติดเชื้อครับ จากกรณีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่จังหวัดสุโขทัยซึ่งจากการตรวจสอบไทม์ไลน์ของผู้ป่วยส่วนใหญ่พบว่ามาจากงานเลี้ยงสังสรรค์วันสงกรานต์ซึ่งมีนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมร่วมอยู่ด้วยจัดกันที่ร้านอาหารคาเฟ่เดอะทรีตำบลปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา ทำให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยเปิดเผยข้อมูลว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดจากคลัสเตอร์ร้านอาหารคาเฟ่เดอะทรีนี้พบว่ามีจำนวนถึง 21 รายอีกทั้งแพร่กระจายเชื้อไปสู่ครอบครัวและคนที่ใกล้ชิดอีก 34 รายรวมแล้วมีผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์นี้สูงถึง 55 ราย ตอนนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลที่จังหวัดสุโขทัย 52 รายและรักษาตัวในกรุงเทพ 3 ราย ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตไปด้วย 1 รายนะครับ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตอน 10 โมงครึ่งครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เดินทางเข้าไปทำงานที่กระทรวงถือว่าเป็นวันแรกของการทำงานหลังกักตัว 14 วัน และได้ทำการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ครั้งที่ 2 ไปแล้วในวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาผลตรวจไม่พบเชื้อ วันนี้จึงเข้าไปทำงานที่กระทรวงได้ทันทีเพื่อทำงานที่ค้างอยู่ให้เสร็จไปฟังเจ้าตัวพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นครับ
เรื่องของเรื่องมันเนี่ยที่ร้านอาหารเนี่ย มี กลุ่มคน นะ อยู่ 4-5 คน ที่เดินทางจากเชียงราย และกลุ่มหนึ่งก็ เป็นพื้นที่มันมีคนไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย รูปที่เอามา ซ้อนหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็ เป็นของจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องมีน้อยมากแล้วผมดูแล้วสถานการณ์มันไม่น่าติด
ส่วนกรณีที่โลกโซเชียลถามหาว่านายสมศักดิ์หายไปไหนคุณสมศักดิ์ยืนยันว่าไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่ก่อนหน้านี้อยู่ระหว่างการกักตัวจึงอาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันโดยได้ไปตรวจโควิดรอบที่ 2 ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งผลออกมาเป็นลบ ส่วนกรณีดราม่าว่าวัคซีนที่ตนฉีดไปเมื่อวันที่ 16 มีนาคมนั้นเป็นน้ำเปล่าคุณสมศักดิ์บอกว่าเป็นไปไม่ได้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นและตนจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ครับ วันนี้นายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมสบคชุดเล็กด่วนนะครับเพื่อประเมินสถานการณ์โควิด -19 โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชุมชนคลองเตยพร้อมกับจะเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยด้วยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรียกประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือว่าสบคชุดเล็กตอนบ่าย 2ที่ผ่านมาโดยมีคนที่เข้าร่วมประชุมเช่นนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การประชุมก็เพื่อประเมินสถานการณ์โควิด -19 ครับหลังที่ผ่านมาพบตัวเลขผู้ติดเชื้อในกรุงเทพเพิ่มสูงขึ้น ขณะเดียวกันมีการหารือถึงการเตรียมความพร้อมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อเตรียมการรองรับหากมีการแพร่ระบาดในชุมชนคลองเตย และได้เตรียมโกดังสเตเดียมท่าเรือไว้เป็นที่รองรับจะจัดให้เป็นโรงพยาบาลสนาม ล่าสุดวันนี้นายกได้ประชุมสบคชุดเล็กนะครับตอนนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จครับจึงยังไม่มีข้อสรุปใดๆออกมา ขณะที่มีรายงานส่วนหนึ่งออกมาว่าทางสบค ชุดเล็กนะครับเตรียมจะระดมฉีดวัคซีนให้กับชาวชุมชนคลองเตยในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนี่เป็นข้อมูลที่ออกมาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดความคืบหน้าต่างๆกันต่อ ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานายกได้เชิญคณะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจเข้าพบเพื่อหารือเรื่องมาตรการดูแลเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ในรอบล่าสุด ซึ่งในที่ประชุมได้พิจารณาถึงความคืบหน้าของมาตรการต่างๆที่ได้ดำเนินการกันอยู่ในปัจจุบัน ทั้งในส่วนของมาตรการด้านการเงินผ่านการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด -19 และการออกพรก.ด้านการเงินต่างๆที่ดำเนินการอยู่ รวมถึงมาตรการด้านภาษีทั้งการลดภาษีและการขยายกำหนดเวลาต่างๆมีมาตรการด้านการคลังผ่านโครงการเยียวยาและมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อซึ่งก็มีทั้งโครงการที่ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเช่นอะไรบ้างโครงการคนละครึ่งระยะที่1ระยะที่2โครงการเพิ่มกำลังซื้ออย่างบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนโครงการที่ยังดำเนินการอยู่ก็มีอย่างเช่นโครงการเราชนะนะครับ พูดถึงการระบาดโควิด -19 รอบล่าสุดนี้มีผู้ติดเชื้อกระจายไปทั่วประเทศจึงมีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณามาตรการที่เหมาะสมเพิ่มเติมเพื่อดูแลและเยียวยาประชาชนอย่างเร่งด่วนและฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเร็ว โดยจะพิจารณามาตรการที่สามารถดำเนินการได้ทันทีเช่นมาตรการด้านการเงินด้านสินเชื่อพักชำระหนี้รวมถึงมาตรการลดค่าใช้จ่ายของประชาชน มาตรการการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศและมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ทั้งนี้นายกได้เน้นย้ำในที่ประชุมเรื่องความจำเป็นที่จะต้องพิจารณามาตรการที่จะออกมาใหม่ในรอบนี้นะครับด้วยความรวดเร็วและความรอบคอบ โดยมาตรการใดๆที่สามารถดำเนินการได้ทันทีนายกก็ขอให้หน่วยงานต้นสังกัดนำเสนอที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาในการประชุมวันพุธที่ 5 พฤษภาคมนี้ครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราจะมีช่วงใหม่เศรษฐกิจติดดาวครับเป็นการนำเสนอเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกับปากท้องที่คุณควรจะรู้วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามก๋วยเตี๋ยวสูตรกำแพงเพชรครับที่มีตังค์แค่10 บาทก็สามารถลิ้มลองความอร่อยได้ลูกค้าประจำบอกว่าที่นี่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยเกินราคานะครับเขาทำยังไงให้ก๋วยเตี๋ยวถูกแบบนี้แล้วยังอร่อยได้อยู่อีกติดตามได้กับช่วงนี้เศรษฐกิจติดดาวครับ
ฟังไม่ผิดค่ะคุณผู้ชม เพราะที่ร้านเขาขายกันชามละ10 บาทจริงๆ กำเงินแน่นๆไว้ในมือ แล้วก็เดินเข้าร้านไปลิ้มลองความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวได้ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราพูดถึง คือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรกำแพงเพชร ตั้งอยู่ริมถนนชัยนาทวัดปากคลองมะขามเฒ่า เลียบแม่น้ำเจ้าพระยา หมู่ที่ 1 ตำบลปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ก่อนถึงวัดหลวงปู่สุข หรือวัดปากคลองมะขามเฒ่าประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ชามละ10 บาทตามที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพ ต้องบอกเลยว่าไม่น้อยทีเดียวสำหรับเด็กรับประทาน1ชามก็อิ่มกำลังดี ส่วนคนโตก็เบิ้ล2ชามไปเลยจ้า แน่นแบบจุกๆ รสชาติบอกได้คำเดียวว่าอร่อยอร่อย แซ่บทั้งต้มยำทั้งน้ำตกทำให้เป็นที่ติดอกติดใจ มีลูกค้าทั้งขาจรและขาประจำ แวะมาอุดหนุนตลอดทั้งวัน เคล็ดลับของความอร่อย เจ๊แหม่มบอกกับทีมข่าวเศรษฐกิจติดดาวว่าอยู่ที่ความใส่ใจ โดยเครื่องปรุงรสเกือบจะทั้งหมด เจ๊แหม่มจะเป็นคนลงมือทำเอง ทั้งเจียวกระเทียม เคี่ยวกากหมู คั่วบดพริกป่น คั่วบดถั่วลิสง และทอดเกี๊ยวกรอบ ทุกขั้นตอนทำให้มั่นใจได้ในเรื่องของความสะอาด และถูกหลักอนามัยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแล้วก็ต้มยำก๋วยเตี๋ยวไทยนะคะ
ครับ
ต้มยำ10 บาท
ครับ10 บาททั้งสองเมนูเลย
ค่ะทั้งสองเมนูเลยถั่วคั่วเองกระเทียมเจียวเจียวเองแล้วก็แคบหมูพริกป่นเกี๊ยวทอดเราทำเองหมดวัตถุดิบค่ะ
ครับ ทำเองหมดเลย ครับผมร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
8 โมงค่ะ3 ทุ่ม
จนถึง 3 ทุ่มทุกวัน
ค่ะ ทุกวัน
ทำไมขายแค่ชามละ10 บาท เจ๊แหม่มบอกกับเราว่า ถ้าคำนวณต้นทุนที่แท้จริงแล้ว ที่ร้านขายชามละ10 บาทได้ เพราะไม่ต้องใส่ถุงหรือกล่อง จนทำให้มีต้นทุนเพิ่ม ปริมาณก็ให้ตามความเหมาะสม และยังสามารถทำกำไรได้จากการขายจำนวนเยอะๆ ตามจำนวนชามนั่นเองค่ะ และถ้าซื้อใส่ถุงกลับบ้านก็ขายราคาปกติแค่30 บาทเท่านั้น ร้านเจ๊แหม่มเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม คุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น สามารถแวะชิมก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรกำแพงเพชรได้จ้า ของถูกและดีแบบนี้ มีหรือที่เศรษฐกิจติดดาว เราจะไม่การันตีให้ค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ก็คือช่วงเศรษฐกิจติดดาวนะครับของถูกและดีมีอยู่จริงทำวัตถุดิบเองแบบนี้น่าลิ้มลองนะครับ เดี๋ยวกันพักสักครู่ครับคุณผู้ชมช่วงหน้าติดตามคนขับรถกระบะหัวร้อนขับจี้ท้ายปาดหน้า ตบไฟใส่ก่อนจะคว้าท่อนเหล็กไปทุบรถคู่กรณี สุดท้ายขับหนีไปได้ล่าสุดมีรายงานว่าคนขับเตรียมเข้าพบตำรวจแล้วรายละเอียดเป็นอย่างไรอีกสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ยางไม่มีน้ำเพราะดินไม่ยอมทำงาน
ที่เต้นไปถึงไหน ซอยเมตรซอยคอยแน่ มาช่วยแล้วครับผม
ดินกลับมาทำงานจนอึ้งผลผลิตล้นหลามพลังเป๊ะทุกถุงปุ๋ยซอยเมตร
ฉีดวัคซีนแล้วยังจะติดเชื้อโควิดได้ไหม
ติดได้เด้กลัวเปล่า
ไม่ต้องกลัวทำอย่างที่ซ้อม เจอเชื้อก็พร้อมสู้สังคมไทยสู้โควิดวัคซีนบวกวิธี New Normal
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิดช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน
ครับช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มันเน่าแล้ว
ยังไม่กินรู้ได้ไงว่าเน่า ถึงจะเน่าก็ต้องกิน
บังคับกันได้ด้วยเหรอ
กิน
โปรช็อปลดราคา สินค้าราคาเดียวกันที่โลตัสทุกสาขากว่า 2,000 แห่ง ลดทันที 140 บาท เมื่อซื้อครบ 1,500 บาท ถึง 4 พฤษภาคมนี้ หมูบดกิโลละ 129 บาท โลตัสหมูบดแพ็ค 48 บาท แพนทีนแชมพูและครีมนวดผม ซื้อ 1 ฟรี 1 ถึง 5 พฤษภาคมนี้
เส้นทางแบบไหนที่ใช่สำหรับ Pajero Sport ทางตรง ทางลัด หรือทางลุย เส้นทางไหนต้องไปได้หมด เพราะทุกเส้นทางนั้นสำคัญที่สุด
สนับสนุนโดยรับชม 2 ช่องพรีเมียมจาก BBC ผ่านบริการ 3BB Giga TV
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังโซเชียลแห่แชร์คลิปนะครับของกระบะหัวร้อนที่มีการตบไฟใส่มีการขับจี้ท้ายขับปาดหน้าลงรถมาคว้าท่อนเหล็กมาตีรถคู่กรณีเท่านั้นยังไม่พอนะครับหลังจากที่ก่อเหตุทั้งหมดนี้ยังมีการขับก่อกวนระยะทางยาวกว่า 5 กิโลเมตรทำให้ทางคู่กรณีเห็นท่าไม่ดีนะครับก็อัดคลิปเอาไว้ก่อนจะไปแจ้งตำรวจล่าสุดมีรายงานว่าคนขับรถกระบะคันนี้เตรียมที่จะมาพบตำรวจแล้วก่อนอื่นไปดูพฤติกรรมของกระบะหัวร้อนคันนี้ครับ
ไม้จอจาน1211นะครับ ตอนนี้พยายามที่จะทุบรถนะครับแล้วก็ปาดหน้านะครับ ใบไม้จอจาน1211นะครับช่วยดูด้วยนะครับ 1211ครับ ไว้ไม้จอจานมีชี้หน้าด้วยนะครับไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีมาฟาดรถนะครับ ไปถ่ายหน้า เดิน ขับไปหน้าไปถ่ายหน้ามันนี้ ไว้ไม้จอจาน1211ครับ ทะเบียนอะไรพี่บจ 12จังหวัดอะไรพังงา
จังหวัด
นี่เป็นคลิปที่ถูกแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์นะครับหลังผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งแชร์ภาพและคลิปนี้ในกลุ่มแจ้งเหตุพังงาพร้อมกับขอให้ช่วยกันตามหารถกระบะคันนี้ทะเบียนบใบไม้จอจาน1211พังงาที่ปาหินก่อกวนใส่รถอีกคันที่จนเสียหายนะครับแล้วก็ขออนุญาตแอดมินให้ช่วยกันตามหาด้วย ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบที่ต้นทางของคลิปนี้พบกับนายสุภชัยชัยแหม่งอายุ 40 ปีเป็นชาวจังหวัดกระบี่ครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมตอนนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาไว้แล้ว นายสุภชัยเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนกับเพื่อนขับรถกลับจากการทำงานที่อำเภอท้ายเหมืองโดยใช้ถนนเพชรเกษมเส้นทางภูเก็ตพังงา จู่ๆมีชายขับรถกระบะโตโยต้าวีโก้คันนี้นะครับวิ่งตามมาเปิดไฟกระพริบใส่จากนั้นก็เร่งเครื่องแซงแล้วก็ขับปาดหน้าให้หยุดรถ นายสุภชัยเล่าว่าเห็นท่าทางไม่ดีไม่น่าไว้วางใจครับตอนนั้นก็เลยไม่กล้าเปิดประตูลงไปพูดคุยทำให้ชายคนนั้นเดินกลับไปที่รถและเอาท่อนเหล็กยาวประมาณ1 เมตรมาทุบที่กระจกหน้ารถหลังรถและด้านข้างจนกระจกของเขาแตกเสียหายถึง3จุด จากนั้นพอตั้งสติได้ก็รีบถอยรถแล้วก็ขับหนีไปนะครับแต่เรื่องไม่จบเท่านั้นนะครับเพราะว่า หลังจากที่คนถ่ายคลิปเนี่ยพยายามขับรถหนีรถกระบะหัวร้อนคันนี้ก็ยังขับตามมาก่อกวนอีกเป็นระยะทางกว่า5 กิโลเมตรเขาก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปแบบนี้ไว้เป็นหลักฐานแล้วโทรแจ้งตำรวจให้สกัดจับแต่สุดท้ายกระบะหัวร้อนขับหนีไปได้นะครับ ล่าสุดมีรายงานว่าหลังโซเชียลแชร์โพสต์นี้ออกไปกระบะหัวร้อนรายนี้ติดต่อมาหาพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแล้วบอกว่าจะเข้าพบตำรวจในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ ที่เราเอาข่าวนี้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับในการขับขี่บนท้องถนนเพราะถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะยังไม่แน่ชัดว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันมาก่อนแล้วมีการตามมาเอาคืนกันบนท้องถนนแบบนี้หรือเปล่าแต่การทำพฤติกรรมแบบนี้หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นแน่นอนครับย่อมนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้ครับ ช่วงนี้ติดตามเรื่องราวดีๆจากอามาโดกันครับ
สวัสดีครับพบกับผมชัยนาไตรฉันนะครับกับการมอบความสุขถึงบ้านนะครับเพียงแค่โทรมาให้ทันนะครับของจะถึงหน้าบ้านภายใน3วันค่อยจ่ายเงินสดแบบง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วอามาโดนะครับมีหน้าร้านเนี่ยใกล้บ้านคุณผู้ชมนะฮะถึง44 สาขาทั่วประเทศเลยในทุกห้างชั้นนำนะครับบางร้านเนี่ยก็จะชื่อว่าอามาโดนะฮะบางร้านก็จะชื่อว่า Made in Beauty ครับแล้ววันนี้ครับก็จะมีสินค้าของ Made in Beauty ของเรานั่นก็คือเซตนี้เลยนะครับเซตนี้ต้องบอกว่าเป็นเซตโกคาเวียพรีเมียมเซตนะครับซึ่งมีทั้งหมด5ชิ้นนะครับปกติแล้วเนี่ยหลายคนก็จะซื้อครีมกระปุกเดียว 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเปิดโปรโมชั่นรับรองว่าตกกระจายแน่นอนครับเพราะว่าเซตนี้ทั้งหมดนี้ปกติขายอยู่ที่ 1,990 บาท และต้องบอกว่าประกอบยากมากนะครับต้องทำกล่องใส่ทีเดียว 5 ชิ้น ครบจบในเซตเดียวนะครับปกติแล้วเนี่ยวางที่หน้าร้านของเราแป๊บเดียวหมดต่อแถวซื้อแป๊บเดียวหมดนะครับแต่วันนี้จะเปิดนาทีทองให้นะครับซึ่งเซตนี้มีตั้งแต่ cleansing โทนเนอร์โลชั่นเซรั่มเข้มข้นและ sleeping mask เข้มข้นนะครับซึ่ง sleeping mask ส่วนตัวผมชอบมากเพราะว่าโบ๊ะก่อนนอนเลยครับทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่อยล้างออกนะครับวันนี้ทุกคนมีเวลา 2 นาทีนะครับกับ 1,000 สิทธิ์เท่านั้นที่จะได้ราคานาทีทองเพราะว่าปกติแล้วเซตนี้ 2,990 บาท วันนี้จะเปิดโปรโมชั่นเลยนะครับถ้าโทรมาทัน 1,000 สายแรกคุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 499 บาท ไม่มีค่าส่งส่งฟรีถึงบ้านครับพร้อมแล้วหยิบมือถือขึ้นมาโทรมาเลยครับที่ 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับต้องย้ำอีกครั้งว่าปกติเซตนี้นะครับมี 5 ชิ้นเลยนะฮะแล้วจำหน่ายอยู่ที่ 2,990 บาท มีวิธีใช้อยู่ด้านหลังนะครับย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้อยู่กับโปรโมชั่นนาทีทองกับครีมโกคาเวียเซตที่มีทั้งหมด 5 ชิ้นเนี่ยนะครับแต่วันนี้จ่ายเพียง 499 บาทกับ 1 นาที 38 วินาทีสุดท้ายครับรีบโทรมาครับที่ 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับใครยังไม่เคยสั่งของผ่านทีวีไม่ต้องซีเรียสครับโทรมาเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าสายไม่ว่างแล้วไม่ต้องตกใจนะครับและไม่ต้องโทรซ้ำยิงไม้สายไม่ว่างให้ทัน 1,000 สายแรกเนี่ยคุณได้สิทธิ์แล้วนะครับเซตนี้คุณจะได้สิทธิ์ในการซื้อเพียงแค่ 499 บาทเท่านั้นโทรมาบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรยังไม่ต้องโอนเงินนะฮะยังไม่ต้องออกไปที่ตู้ ATM นะครับกล่องนี้จาก 2,990 บาทนะครับจะไปถึงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินสดเนี่ยนะครับ499 บาท หรือจ่ายแบงค์500 ใบเดียวได้ตังค์ทอนด้วยเพราะว่าไม่มีค่าจัดส่งนะครับวันนี้ 1 เซตจาก 2,990 จ่ายเพียง 499 บาท ย้ำเบอร์อีกครั้งนึงนะครับโทรมาที่ 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับและต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยพอมีโปรโมชั่นแบบนี้หลายคนนะครับถามว่าจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไหมไม่จำกัดครับ1สายจะซื้อกี่เซตก็ได้แต่ถ้าซื้อครบ 3,000 บาทครับสามารถผ่อนชำระ 0% นานถึง 4 เดือนผ่านบัตรเครดิตได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้อยู่กับโปรโมชั่นนาทีทองกับครีมโกคาเวียเซตโทรมาเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าสายไม่ว่างแล้วไม่ต้องตกใจนะครับยิงมาให้สายไม่ว่างให้ทัน 1,000 สายแรกเนี่ยคุณได้สิทธิ์แล้วนะครับ 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับแล้วขอ test ให้ดูนิดเดียวนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าครีมของเรานะครับนี่ฮะพอทาแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าผิวแลดูชุ่มน้ำนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าลดปัญหาของเรื่อง shimmer ได้เลยอยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันดูนะครับ10 วินาทีสุดท้ายนะครับวันนี้ 1 เซตจาก 2,990 จ่ายเพียง 499 บาทย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับ 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับครั้งหน้าผมจะมีโปรโมชั่นอะไรสนุกๆมามอบความสุขให้คุณผู้ชมอีกอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ปิดท้ายรายการเช็คสภาพอากาศกันหน่อยครับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับหลายพื้นที่โดยเฉพาะประเทศไทยตอนบนจะยังมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงด้วยนะครับเกษตรกรก็ควรจะเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรส่วนกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ครับ ช่วงนี้มีฝนตกเยอะการเดินทางการรักษาสุขภาพก็ต้องดูแลกันด้วยนะครับคุณผู้ชมทั้งหมดนี้คือ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานวันนี้สวัสดีครับ